ค่ะเด็กๆเด็กๆทานอาหารเช้ากันหรือยังคะอาหารเช้ามีประโยชน์ต่อเด็กๆมากเลยนะคะเพราะอาหารเช้าจะทำให้เด็กๆนะคะ มีความจำที่ดีนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้นะคะนอกจากอาหารเช้าแล้วนะคะ เด็กๆต้องออกกำลังกายด้วยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูชวนเด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายกันนะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะเคลื่อนไหวร่างกายนะคะเดี๋ยวคุณครูมีเพลงมาฝากมาทำพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ1 2 3เริ่มนะคะลมเย็นเย็นฉันมาเดินเล่นใต้ต้นพะยอมลมเย็นเย็นฉันมาเดินเล่นใต้ต้นพะยอมพะยอมหอมหวานพะยอมหอมหวานเมื่อไหร่จะบานแม่ดอกพะยอม ค่ะเมื่อกี้เด็กๆก็ได้ฟังเพลงแล้วก็ท่าทางประกอบเพลงไปแล้วนะคะเมื่อกี้เด็กๆทราบไหมคะว่าเพลง กล่าวถึงดอกอะไรดอกไม้อะไรคะ เมื่อกี้นะคะ เพลงก็ได้กล่าวถึงดอกพะยอมค่ะ นะคะ เราก็ได้ทราบดอกไม้แล้วนะคะ ว่าชื่อดอกพะยอมนะคะ ในเพลงเมื่อกี้นะคะ และเด็กๆทราบไหมคะว่าเด็กๆอยู่จังหวัดอะไรกันคะ ถ้าคนไหนยังไม่ทราบนะคะ เราอยู่จังหวัดพัทลุงค่ะ จังหวัดพัทลุงนะคะค่ะ ดอกพะยอมก็คือ ดอกไม้ประจำจังหวัดพัทลุงค่ะ นะคะ นอกจาก ดอกไม้แล้วนะคะ ก็ยังมีตราสัญลักษณ์ของจังหวัดพัทลุงด้วยค่ะ เป็นรูปภูเขาอกทะลุนี่เองนะคะ ค่ะ พัทลุงนะคะอยู่ในภาคใต้ของประเทศไทยค่ะ พัทลุงมีสองฤดูค่ะ ฤดูร้อนและก็ฤดูฝนนะคะ ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะอาชีพของคนจังหวัดพัทลุงนะคะ ก็คืออาชีพเกษตรกรนะคะ ปลูกข้าวพัทลุงมีข้าวสังหยดนะคะ ศิลปะของจังหวัดพัทลุงนะคะ ก็คือมโนราและก็หนังตะลุงนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องดอกไม้ของประจำจังหวัดพัทลุงกันแล้วนะคะ แล้วก็ชื่อจังหวัดนะคะ อาชีพของคนพัทลุงนะคะ ก็ยังมีคำขวัญของจังหวัดพัทลุงนะคะ ที่คุณครูจะต้องคำขวัญของจังหวัดพัทลุงพร้อมท่าทางของคำขวัญด้วยนะคะ เมืองหนังโนรา อู่นาข้าวราวน้ำตก แหล่งนกน้ำ ทะเลสาบงาม เขาอกทะลุ น้ำพุร้อน ค่ะ จังหวัดพัทลุงนะคะ ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้เด็กๆนะคะ อุทยานนกน้ำทะเลน้อยอยู่ตำบลพนางตุงอำเภอควนขนุน อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงน้ำตกไพวันนะคะ อยู่อำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุงนะคะ ก็ยังมีอีกมากมายนะคะค่ะ ช่วงนี้โควิดยังมีเยอะนะคะ แต่เมื่อไหร่นะคะโควิดหมดนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆนะคะ ก็จะพาเด็กๆไปเที่ยวกันนะคะ เด็กๆเจอกับคุณครูได้ใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เมืองนังโนราอูนาข้าวพราวน้ำตก แหล่งดกน้ำทะเลสาบงามน้ำสวยใส เขาอกทะลุน้ำผู้ร้อนผ่อนกายใจ หนึ่งแดนใต้พัทลุงศาสตร์รุ่งเรืองพระพุทธานิระโรคันธารายชัยวัฒน์จตุรทิศอันลือเลืองพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านสี่มุมเมืองอันสืบเนื่องในหลวงพระราชทานหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ เป็นภิกษุศึกษาธรรมจนแตกฉานเจ้าอาวาสวัดชนลประทานนามเรียกขานหลวงพ่อกระชนไก พระยาช่วยทุกขราชสามาสู้ ช่วยกอบกู้พัทลุงอยู่รอดได้ จมตีทัพพม่าลาถอยไป จนปลอดภัยด้วยรักปวงประชา สะพานยาวที่สุดในประเทศเชื่อมขอบเขตพัทลุงสู่สงขลา ชมทะเลน้อยทะเลล้านบัวสวยงามตา ก่อสี่ก่อห้าทะเลลำปามตามรอยพ่อ ตามรอยเสด็จรอหาหานกนางแอ่นกิโลละแสนรังนกสูงจริงเนาะเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เพียงพอ เรานี่เนาะภูมิใจพัทลุง